สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ทางโครงการ PERFECT ZONE ของเรานะคะ ก็คือก็ได้คำนึงถึงว่าในช่วงนี้จริงๆแล้ว ทั้งประเทศทั้งโลกเลยนะคะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตโควิด -19 นะคะ ทีเนี้ยทางเราก็เลยได้จัดณตรงนี้นะคะ ได้เตรียมถุงยังชีพนะคะ ซึ่งมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งล็อตใหญ่จำนวน 300 ชุดนะคะ เพื่อที่จะมานำมาบริจาคให้ผู้ที่เขาประสบปัญหาในช่วงนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ในส่วนของโครงการ PERFECT ZONE ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำกันช่วงนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างนี้บ่อยๆนะคะ ตั้งแต่เกิดประสบปัญหามาประมาณช่วง 2-3 เดือนก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการบริจาคหลายๆ อย่างให้กับทางโรงพยาบาลนะคะ ในส่วนของโครงการ PERFECT ZONE แล้วก็บริษัทในเครือนะคะ ที่ร่วมกันบริจาคในครั้งนี้ ก็จะมีในส่วนของพวก เจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีในส่วนของ face shield แล้วก็ มีพวกหน้ากากอนามัยอะไรต่างๆ ให้กับทางโรงพยาบาลนะคะก็และในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตใหญ่นะคะ ที่เราได้ความร่วมมือด้วยนะคะ จาก กลุ่มอบต.คลอง3นะคะ แล้วก็กลุ่มอสม.ที่ให้รายชื่อต่างๆ กับพวกเรามา แล้วก็จะนำไปบริจาคในครั้งนี้ เพราะว่ามี ถ้าจริงๆแล้วทางพวกเราไปกันอาจจะได้ไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ในทางกลุ่มของอบต.เนี่ยนะคะเขาก็จะมีรายชื่อสำหรับผู้ที่ใช่คนในพื้นที่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากตรงนี้จริงๆนะคะ
คนในพื้นที่
แล้วก็ในก่อนหน้านี้นะคะ ทางเราเนี่ยก็เคยมีการแพ็คถุงยังชีพนะคะจำนวน 300 ชุดเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นส่งทางไปรษณีย์สำหรับผู้ที่ประสบปัญหา แล้วก็แจ้งเราเข้ามานะคะ ก็เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งเหมือนกัน 300 ชุด แล้วก็มีการแพ็คอีก 300 ชุดสำหรับพ่อแม่นะคะที่มีลูกเด็กๆนะคะที่ประสบปัญหานะคะ ก็จะเป็นอาหารนมอะไรต่างๆสำหรับเด็กด้วย ซึ่งณวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่เดี๋ยวทางเราเนี่ยนะคะ ก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจริงๆในวันนี้ค่ะ วันนี้ก็ที่แน่ๆนี่นะคะจะมีใน 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มเซตแรกก็จะมีหมู่บ้านที่เขาได้รับประสบปัญหาในช่วงนี้ ซึ่งได้รับการแจ้งจากทางอบต.นะคะ ก็จะมีกลุ่มหมู่บ้าน3หมู่บ้านนะคะ
ในย่านนี้
ในย่านนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆแล้วอ่ะเราจะช่วยทุกย่าน แต่ณตอนนี้ ในเราก็อยู่ในโครงการ PERFECT ZONE ซึ่งเป็นในกลุ่มของรังสิตคลอง3ก็จะช่วยในบริเวณละแวกนี้ให้ครบก่อนนะคะ แล้วต่อไปเราก็อาจจะช่วยเหลือไปเรื่อยๆนะคะ ความร่วมมือมากแล้วก็คือทางกลุ่มอบต.กลุ่มอสม.เขาก็มาช่วยเหลือเราเต็มที่เพื่อที่ว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยเข้าไปถึงกลุ่มผู้ที่ประสบปัญหาจริงๆ แล้วก็น่าจะมีชาวบ้านที่รอความช่วยเหลือจากเราอยู่ เขาน่าจะดีใจในครั้งนี้ที่จะได้รับของจากครั้งนี้นะคะ ในกลุ่มโครงการ PERFECT ZONE และในเครือบริษัทในเครือของเราอีกหลายบริษัท เรามีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิด หรือช่วงก่อนหน้านี้
ช่วงปกติ
ไม่ใช่ช่วงปกติ เรามีการบริจาคทุกๆมูลนิธิที่ประสบปัญหา นะคะ ในกลุ่มของมูลนิธิเพื่อคนตาบอดเราก็เคยไปหรือในช่วงที่มีวิกฤตน้ำท่วม ทางบริษัทของเราทางโครงการของเราไม่เคยหยุดที่ จะช่วยเหลือสังคมนะคะเรามีเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ